จากกรณีที่มีคนร้ายก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงนายบุญชอบพวงจำปาอายุ 53 ปีปลัดอาวุโสอำเภอกันทรารมจนเสียชีวิตที่ถนนสาธารณะตรงข้ามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่ตำบลยางอำเภอกันทรารมขณะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปซื้อของในช่วงเช้า จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนทองเหลืองขนาด.380 จำนวน2ปลอกตกอยู่ที่พื้นถนนห่างจากศพประมาณ5 เมตรและพบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตล้มคว่ำอยู่ ล่าสุดวันนี้ตำรวจได้นำตัวมือปืนโหดรายนี้คือนายอาธรรมมงคลสมแก้วอายุ 28 ปีเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้เสียชีวิตไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยนายอาธรรมมงคลถูกจับกุมได้ที่บ้านพักซึ่งจนมุมต่อพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจจนรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่า สาเหตุมาจากปลัดอาวุโสรายนี้ชอบมาตักเตือนในเรื่องของการเสพและค้ายาเสพติดในหมู่บ้านจึงวางแผนไปดักซุ่มรอก่อนจะขับขี่รถตามหลังจากนั้นใช้ปืนแบงก์กันที่ดัดแปลงยิงจนเสียชีวิตโดยพลตำรวจตรีลาภศรีสำอางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวคนร้ายรายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพณที่เกิดเหตุและจุดที่นำปืนของกลางไปซุกซ่อนบริเวณริมสระน้ำใกล้บ้าน โดยขณะที่ทำแผนมีบรรดาญาติพี่น้องของนายบุญชอบและชาวบ้านโคกต่างพากันมามุงดูเหตุการณ์และต่างพากันร่ำไห้ร้องตะโกนสาปแช่งนายอัตมงคลเพราะปลัดรายนี้เป็นที่รักของชาวบ้านทุกคน ทางด้านนางทองอายุ 50 ปีแม่ของนายอัธมงคลผู้ต้องหารายนี้กล่าวว่าตนยอมรับว่าลูกชายของตนติดยาบ้ามานานแล้วแต่ไม่เคยตีหรือทำร้ายแม่รวมทั้งคนในครอบครัวแต่อย่างใดอีกทั้งตนไม่เคยเห็นนายบุญชอบผู้เสียชีวิตเข้ามาที่บ้านของตนและไม่ทราบว่านายบุญชอบได้ด่าว่านายอัธมงคลลูกชายของตนหรือไม่ซึ่งนายอัธมงคลลูกชายของตนนั้นเป็นคนดีทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัวซึ่งตนก็ไม่ทราบว่าเพราะสาเหตุใดนายอัธมงคลจึงได้ไปใช้อาวุธปืนยิงนายบุญชอบจนเสียชีวิตในครั้งนี้ บุญทันทุศรีวันรายงาน ตำรวจภูธรภาค 6 ควบคุมตัวนายพิษณุปัญญาเต็บปิ่นอายุ 40 ปีคนร้ายก่อเหตุชิงทรัพย์อาวุธปืนของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะเข้าตรวจค้นจับกุมจากนั้นไปชิงทรัพย์รถจักรยานยนต์ของประชาชนหลบหนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมา จนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบทราบมาว่าคนร้ายรายนี้หลบไปอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกก็จะไปรวบตัวได้ที่บ้านเพื่อนในอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกพร้อมกับของกลางอาวุธปืนที่ชิงของตำรวจไป จากการตรวจสอบประวัติพบว่ามีหมายจับคดียาเสพติดของศาลอุตรดิตถ์ถึง2คดี ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพวานนี้จำนวน2จุดในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกคือจุดที่1จุดที่นำปืนพกสั้นของตำรวจไปซุกซ่อนไว้บริเวณเล้าไก่และจุดที่2บริเวณหน้าวัดแสงดาวตำบลปากโทกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายเปลี่ยนรถกับเพื่อนเพื่อมุ่งหน้าหลบหนีต่อไปที่อำเภอเนินมะปรางก่อนที่จะถูกรวบตัวได้ในที่สุด นาคาข้าวเลือดดำรายงาน พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการจับกุมเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ได้ผู้ต้องหา 3 ราย ซึ่งหนึ่งในนั้นมีอายุเพียง 14 ปีพร้อมกับของกลางยาบ้า 5 กระสอบรวม 2 ล้านเม็ดและรถยนต์กระบะอีกจำนวน 2 คัน โดยก่อนหน้านี้ตำรวจสืบทราบว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดจึงเฝ้าติดตามแต่ก็ไม่พบ กระทั่งมีรถยนต์ตกถนนจึงไปตรวจสอบพบรถยนต์กระบะอีซูซุดีแม็กซ์สีบรอนซ์ตกอยู่ข้างทางเมื่อเข้าไปตรวจสอบพบว่าผู้ที่มาขับรถได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าข้างทาง จึงเข้าตรวจสอบภายในรถพบยาบ้าจำนวน 5 กระสอบเป็นยาบ้าประมาณ 2 ล้านเม็ดซุกซ่อนอยู่บริเวณท้ายกระบะของรถจึงจัดกำลังออกตรวจสอบผู้ที่หลบหนีแต่ก็ยังไม่พบตัว ต่อมามีรถยนต์กระบะอีซูซุสีขาวขับขี่มาจอดบริเวณที่เกิดเหตุโดยมีชาย 3 คนเดินลงมาถ่ายรูปรถคันที่ขนยาบ้าตำรวจที่ซุ่มอยู่จึงได้แสดงตัวแต่ชายทั้ง 3 คนได้วิ่งขึ้นรถยนต์ขับขี่หลบหนีไปจากนั้นรถคันดังกล่าวก็เสียหลักตกลงข้างทางและมีชายคนหนึ่งวิ่งหลบหนีเข้าป่า ตำรวจจึงเข้าตรวจสอบในรถพบผู้ต้องหาเป็นเยาวชนอายุ 16 ปีและ 14 ปีมีภูมิลำเนาอยู่อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามตรวจค้นภายในรถพบลูกกระสุนปืนขนาดต่างๆซุกซ่อนอยู่ในรถจำนวนหนึ่งเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามจับกุมตัวชายที่หลบหนีไปได้คือนายทองคำจินดาหัวดงอายุ 28 ปีจากนั้นนำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีพร้อมกับของกลางยาบ้า 2 ล้านเม็ดและรถยนต์ของกลางอีก 2 คันทั้งนี้ทางตำรวจจะได้สืบสวนขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการและตรวจยึดทรัพย์สินต่อไป อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน นายประพันธ์เทียนวิหารประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยเกษตรกรจังหวัดพะเยากว่า 300 คนรวมตัวกันถือป้ายเขียนข้อความต่างๆบริเวณที่ทำการพรรคพลังประชารัฐจังหวัดพะเยาเพื่อแสดงความยินดีกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพรรคพลังประชารัฐเขต 1จังหวัดพะเยาที่จะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หลังจากในอดีตที่ผ่านมาเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาแล้วเพื่อสานต่องานที่ยังค้างไปแก่ประชาชนทั่วประเทศโดยยื่นหนังสือกับตัวแทนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อขอความช่วยเหลือในการสานต่อเรื่องที่ดินทำกินแก้ปัญหาในทุนเรื่องที่ดินการแปลงพื้นที่สปก 4-01 เป็นโฉนด เรื่องของน้ำเรื่องพืชผลทางการเกษตรและอื่นๆทั้งในพื้นที่จังหวัดพะเยาและทั่วประเทศ นายประพันธ์เทียนวิหารประธานสภาเกษตรกรจังหวัดพะเยาเผยว่า กลุ่มเกษตรกรจังหวัดพะเยาพากันมาแสดงความยินดีแก่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาที่จะได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเป็นการสานต่อและขอความช่วยเหลือของเกษตรกรทั้งในพื้นที่ตลอดจนเกษตรกรทั่วประเทศทั้งในเรื่องการแปลงที่ดินสปก 4-01 เป็นโฉนดการแก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรแหล่งกักเก็บน้ำตลอดจนการประกันราคาพืชผลและอื่นๆอนุวิทย์อยู่ดีรายงาน นายชาตรี ณ ถลาง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล พร้อมนายพิบูล รัชกิจประการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 1 สตูล ร่วมกันเปิดกิจกรรมอันดามัน International Trail Running บริเวณสนามหญ้าหน้าโรงเรียนบ้านโดนปานัน ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ด้านนางสาวพัชกุลตรีปัน ผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลกล่าวว่า กลุ่มจังหวัดภาคใต้อันดามันได้อนุมัติโครงการประจำปีงบประมาณ 2566 สนับสนุนให้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลดำเนินการจัดกิจกรรมการแข่งขันอันดามัน International Trail Running at สตูลโดนปานัน Trail โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน สู่สายตาผู้ที่สนใจและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และเพื่อเป็นการยกระดับสนามการแข่งขันวิ่งในรูปแบบของการผจญภัยตามเส้นทางธรรมชาติของจังหวัดสตูลที่มีทั้งน้ำตกผืนป่าและสวนผลไม้ทุเรียนรวมสวนกาแฟโรบัสต้าและสวนจำปาดะอันเป็นพืชอัตลักษณ์ GI ของจังหวัดสตูลการจัดการแข่งขันในครั้งนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทคือระยะทาง 6 กิโลเมตรระยะทาง 13 กิโลเมตรและระยะทาง 25 กิโลเมตรมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันรวมกว่า 600 คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมชิงเงินรางวัลรวมกว่า 162,200 บาทโดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันนอกจากจะได้สัมผัสความสวยงามของธรรมชาติป่าต้นน้ำยังได้สัมผัสชีวิตชุมชนและผลไม้อาทิทุเรียนเงาะลองกองและมังคุดด้วย นิตยาแสงมณีรายงาน